เป็นอะไรทำไมได้ทับกันไป
เอาคุณอ่ะ เลินเด้อเลินเด้อเลิน
<laughs> ครับสวัสดีครับ วันนี้มาในชุดทหารพรานนะวันนี้นะ <laughs> เออโทรหาอยู่ เออ โอ้โหเมื่อคืนนี้ไปงานเหรอ โอ้ อืมอ่ามาสายดีกว่าไม่มา อ่าตอนนี้ขบวน Parkrun Thailand Mukdahan กำลังจะออกวิ่งนะครับ ใช่ใช่ ใครปวดท้องแม่บอกโอ้ เหรอโอ้ ก็ไม่ต้องเดินก็ได้ไม่ต้องเดินถ้าจะปวดท้องไม่ต้องเดิน
เอาไว้หนึ่งหน่อยค่ะ
มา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  อ่ากำลังถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าออกวิ่งได้เลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
ไปส่องสวยจัง
<laughs>
เออ อ้าว โอเคค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
วันนี้เรามาในทีมทหารนะครับ ความดีไม่มีวันตาย มีแต่ เมียเสทั้งนั้นเลยอยู่ในนี้
เมียเสคนเดียว
เมียเสนะครับมีแต่เมียเสทั้งนั้นเลยนี่แต่คนนี้ครูฝึกนะครับเป็นครูฝึก โอ้วันนี้ เมียทหารคึกคักมากเลยครับ
ไป
อ่า คนสวยเดินเดินหลังนะครับคนสวยเดินข้างหลัง คนสวยกว่าเดินข้างหน้า <laughs> เป็นทหารหญิงนะครับ คุ้มครองระวังหลังนี่กองหลังกองหลังเป็นกองหลัง <laughs> เป็นกองหลัง <laughs> อันนี้ผู้คุมอันนี้ผู้คุม <laughs>
ไป
เดียวเลย
ได้หมดค่ะทหารได้หมด
อืม
ลูกหลานไป ทำไมทำไมทำไมเอาน้ำมาน้ำมา
โอ้ วันนี้ทหาร มีแต่คนสวยๆนั่นแหละครับ ลำก็สวย ครูฝึกก็มาด้วย
อยากรำเด้ได้ยินเสียงเพลงเลยอยากรำเด้
<laughs> ลำเลยลำเลยเมียเสนลำเลยโชว์เลยครับ
เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยรำ
<laughs>
ไงเย็นนี้ก็ต้องไปออกแล้ว ลำเล่นแคมอยากให้ทุกวันแล้ว
เย็นนี้ไปงานไหน
ริมโขงริมโขงริมโขง
อ๋อ อ๋อเรานัดซ้อมใช่ไหมโอเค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 
น้ำที่แน่นมากมองมองย่า
<laughs> ไม่ได้ซ้อมหลายวันแล้ว
ไก่ หน้าบ้าน หน้าปากซอย โอ้ย หน้าบ้านก็เจ้าใกล้ใกล้เรา ไม่ได้เก็บ
โอ้วันนี้
สวยมาก
เมียทหาร
หน้าเนาะกองหลายกอง
สวยเป็นพิเศษเลยนะครับวันนี้
เก็บลำลำ ได้ยัง
<laughs>
อย่าเอาหน้าเก่าหน้าเก่าไปหน้าใหม่มา
มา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 ใครรู้ตัวว่าสวยมามามาใครรู้ตัวว่าสวยรีบขึ้นมา
สวยไหมสวยแล้วขึ้นมา สวยอยู่นี่
<laughs> อ่าใครรู้ตัวว่าสวยรีบๆขึ้นมา ฮะ ท่วมบ่ โอ้กระสอบทราย หันมาหันมา โอเค โอ้เยี่ยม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  ปับ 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 ปับปับไป <laughs> ตอนนี้ทหารกำลังจะขี่รถนะครับ อ่ารถไปส่งนะครับ อ่า เมียทหารนะครับกำลังขี่รถตัด ขนหญ้าไปให้วัวนะครับ โอเคครับสุดยอด อ่าขอเซลหน่อยขอเซลหน่อย เอ๊หลังจากสมาชิก Parkrun Thailand Mukdahan เราออกกำลังกายครบแล้วนะครับ เราก็นำอาหารนะครับที่เราชอบที่สุด ที่อร่อยที่สุด มาแบ่งปันกันกินนะครับณโต๊ะแห่งนี้นะครับแม่ทำบุญได้อะไรครับ
ปลาทู
ผลปลาทูหน่อไม้ แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้ง เอออันนี้อะไรนะปลาซิวหมกปลาซิว ของบุญเรืองนะครับ ปนจุ้งปนจุ้งอ่า ปนจุ้งของแม่น้อย อันนี้อะไรนะ
ไข่ฟัดใบกะเพรา
ไข่ผัดใบกะเพราของอลิสา ของประภัสสอนได้อะไรครับ อ่าเป็นแอปเปิลนะครับแอปเปิล
เอาละคนถือไม่ใช่เจ้าข้อง
ซุปหน่อไม <laughs> อันนี้กล้วยแข็งใหญ่ยาวของผมเองนะครับ เต็มไม้เต็มมือไหมครับวันนี้
เหลือ
<laughs>
อันนี้จะได้เป็นลูกไหมเนาะ
เออ เออ อันนี้ปนอะไรเนี่ยปนอะไรเนาะ
น้ำพริกมะขาม
โอ้น้ำพริกมะขามของพี่กุยนะครับโอ้น่ากินมากเลย อืม <laughs>
ไม่ได้ละ
เออ โอ้หมกปลาซิวน่ากินมากเลยของพี่บุญเรืองนะครับหมกปลาซิวน่ากินมาก อืม แม่นงได้อะไรเนาะนึ่งเห็ดนึ่งเห็ดโอ้โห ข้าวข้าวเหนียวหนึ่งตีบนะครับ
หัวเดี๋ยวที่เหลืออันเดียว
โอ้ข้าวเหนียวปิ้งของแม่ทำบุญนะครับ
เห็นไหมไงตอดตายในสองกระติกน่ะนะ
อืม
จอดด้วยกันจอด ไดโนเสาร์ข่อย
กาแฟอร่อยอร่อยจากปวีนานะครับโอ้มีหลายสูตรนะครับ มีทั้งกาแฟดำ มีทั้งชานะครับ อืม วันนี้สมาชิกเรายี่สิบสามท่านนะครับวันนี้มาร่วมงานยี่สิบสามท่าน อ่าเดี๋ยวจัดเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งรับประทานร่วมกันในโต๊ะนี้นะครับ โอ้มีกล้วยน้ำว้าด้วยนะครับวันนี้กล้วย เอ่อของพี่อ้วนมาจากนครพนมนะครับ อ่าไหนไหนไหนของใครบ้างของใครบ้าง
รับรับก่อน
อันนี้ของแม่น้อย
คุณสมชาย
อันนี้ของแม่น้อยนี่ของ
แม่น้อยของน้องทิพย์
ของน้องทิพย์ผัก
อันนี้
ของน้องทิพย์อันนี้ของแม่น้อย
หอยเปียก
อันนี้ของเปียกนะครับ เปียกคืออะไร
ไอ้
พะแนงบ่
พะแนงพะแนงเนื้ออย่างดี
อ๋อ อันนี้ ของ
ลาบหมู
ราคาถูก
ลาบหมูของใครนะ
ลาบหมูของแม่น้อย
ของแม่น้อย
อันนี้ผัดผักของทิพย์ค่ะ
ของผัดผัก ของน้องทิพย์นะครับอ่า
ผัดวุ้นเส้น
คนไปซื้อคือเปียกนะครับ <laughs> พนักงาน พนักงาน
ของถุง
พนักงานซื้อสินค้า โอเค
โอ้โห
<laughs> อ่าลงมือครับ ลงมือครับ ลงมือทานได้เลยครับ อาหารพร้อมแล้ว อืมมีอะไรอีกปวีนา โอ้มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย มีแต่ของแซ่บๆของงอนๆทั้งนั้นเลย อืมทั้งลูกก็ต่อเอา
ว่าเป็นกล้วยพิการ กล้วยพิการ
เอาสองชิ้นมาต่อกันก็จะได้หนึ่งลูกพอดี
เรื่องอะไรไม่ค่อยปกติ
อืม
วันนี้กล้วยสีสวยจัง
ให้ ให้รอถึงวันเกิดตัวเองซะก่อนจะได้เต็มลูก <laughs>
จับปั๊บ
ไม่เต็มก็ไปต่อเอานะครับ ไปต่อเอา เอาแม่น้อยต่อได้ไหม <laughs> ต่อเอา เอาไปต่อเอานะครับ
ย่างไปไปได้ แล้วขอยิงไปตัวนี่
อืม